นะครับสวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับกับผมนายศักดิ์เสริฐนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูในส่วนของ Rune และ Sigil ดีกว่าครับว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ มันทำงานยังไงบ้างนะครับ โอเคความจริงไอ้เรื่อง rune Sigil เนี่ยผมอธิบายไว้ใน หลายๆคลิปแล้วนะครับ ผมว่าเรามาทำแยกกันดีกว่า เพราะมันมีเยอะเหลือเกินนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำว่าอันไหนเหมาะกับผู้เล่นใหม่บ้างนะครับ ที่สามารถหาซื้อได้ในราคาที่ถูก แล้วก็ สามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ โอเค มาดูกัน ตอนนี้เราอยู่ใน PVP ครับ ฉะนั้น rune และ Sigil ต่างๆ จะถูกลองได้อย่างฟรีๆนั่นเองครับ โอเค เรามาให้ความรู้กันดีกว่า โอเคครับ ให้เราจำไว้เสมอ ให้เราจำมาตอนนี้ว่า rune นั้นใส่ในชุดเกราะนะครับ rune จะถูกใส่ในชุดเกราะ ส่วน Sigil จะถูกใส่ในอาวุธนะครับ Sigil จะเป็นสีส้ม rune จะเป็นสีม่วงครับ สีม่วงใส่ชุดเกราะ สีส้ม ใส่อาวุธ โอเค โดยลักษณะการทำงานของ ตัว rune เนี่ย เดี๋ยวผมพูดถึง rune ก่อนดีกว่า คือ rune น่ะ ถ้าเกิดพูดถึงเกมออนไลน์ เกมออนไลน์อื่นๆนะครับ พวกไอ ไดโบนะครับ ผมไม่เคยเล่นเกมอื่นเหมือนกัน ก็จะเป็นในส่วนของเวลาคุณไปถึงแตะ scale level ที่ตันปุ๊บ จะมีเขาเรียกว่าชุดเซต ชุดเกราะเซตนั่นเองครับ ซึ่งใน Guild Wars เนี่ยคือชุดเกราะมันไม่มีเซตครับ มันผสมกันได้ แต่ว่ามีตัวกำหนดเซตชุดเกราะก็คือตัว rune นั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดมันได้ครับ โดย rune เนี่ยจะถูกใส่ไปในตัวชุดเกราะเราทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ครบทุกชิ้นเนี่ย ก็จะได้ผลตามที่ อย่างเช่นตอนนี้ผมใส่ Rune of ไอ Superior Rune of Daredevil ใช่ไหมครับ ก็จะบวก power toughness power toughness แล้วก็ power ครับ แล้วก็ผลที่ 6 dodge การโจมตีขั้นต่อไปจะการันตีว่าจะ ติด critical นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดสมมุติผมใส่อย่างอื่นครับ อันนี้จะเป็น Rune of Vampirism นะครับ ก็จะ ผล skill ที่ 6 ก็จะหายไปนะครับ ก็ส่งผลแค่ 5 อัน อันนี้น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ โอเค โอเค เราใส่คืนกัน โอเค ส่วน Sigil ครับ Sigil คือ มันจะแสดงผลกับอาวุธเรานั่นเองครับ เมื่อเราถืออาวุธชิ้นไหนก็ตาม Sigil ทำงานแค่อาวุธชิ้นนั้นนะครับ ไม่ทำงานรวมนะ คือทำงานแค่ 2 ชิ้นนี้นะครับ สมมุติอันนี้ผมถือ Great Sword ใช่ไหม ก็จะมี ผมจะใส่ Sigil of Intelligence กับตัว Sigil of Speed นะครับ อันนี้ใช้ในแค่ PVP อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า Sigil ไหนที่ผมแนะนำให้คุณใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ติ๊กให้ดูกัน โอเค มาดูกันครับ อย่างแรกครับ มาดูที่ Sigil of Accuracy ดีกว่า Accuracy เป็น Sigil ราคาถูกนะครับ ที่ผม แนะนำให้ซื้อถ้าเกิดคุณไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ Sigil Accuracy ก็คือบวก Critical 7%นั่นเองครับ เวลาใส่ปุ๊บ Critical เราจะเพิ่ม 7%นะครับ นี่เห็นไหมพอเปลี่ยนเป็น Great Sword ปุ๊บ critical ผมจะเพิ่มเป็น 11% ครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น ดาบขวานที่ผมเซตไว้ก็จะเป็น 4%นะครับ โอเค ต่อมาครับ Sigil of Air ครับ Sigil of Air คือเมื่อเราโจมตีติด Critical นะครับ จะมีโอกาส 50% จะปล่อยสายฟ้ามาโจมตีศัตรูครับ cooldown 3 วินาทีก่อนจะถึงใช้ผลครั้งนี้ได้อีกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวลองตีให้ดูนะ เห็นไหมครับเมื่อกี้มีสายฟ้ารอบตัวศัตรู เดี๋ยวผมจัดการมาก่อน โอเค มาดูต่อครับในส่วนของ Sigil นะSigil of Air เป็นอีกตัวที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับ Sigil of Battle แต่ก่อนถูกใช้อย่างแพร่หลายใน PVP ครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว ก็คือเมื่อเราสลับอาวุธเนี่ย จะได้ might 2 stack เอ้ยแต่ก่อนจะเป็น 3 ครับ ตอนนี้กลายเป็น 2 ครับ แล้วก็น้อยลงนั่นเอง คือ might โดน nerf จาก 35 กลายเป็น 30 ด้วยแหละ คนเลยไม่นิยมเล่นกันแล้วตอนนี้ โอเค มาดูต่อกันที่ Bloodlust ครับ Bloodlust เนี่ยเป็น sigil ที่เหมาะกับสาย PVE และก็ World World มาก เพราะว่า Bloodlust อ่ะเมื่อคุณฆ่า ศัตรูได้นะครับ จะได้ power 10 นะครับ ถ้าเกิดฆ่าคนจะได้ 50 นะครับ สามารถ stack สูงสุดได้ 25 stack ครับ stack ละ 10 นะครับ ฆ่าคนได้ 5 ฆ่า monster ได้ 1 นะครับ บางตัวฆ่าแล้วก็ไม่ได้ มันเป็นเหมือนเป็นพวก minion จะไม่ได้นะครับ ต้องฆ่าเป็นพวก monster ปกติเท่านั้น โอเค ต่อมามาดูที่ Sigil of Fire ครับ Sigil of Fire คือเมื่อเราโจมตีเนี่ย จะมีโอกาสที่จะปล่อยไฟทำงานใกล้เคียงกับ Air ทำงานเหมือนกันเลยครับ Air แต่ว่า Sigil of Fire จะ cooldown นานกว่า และเป็น AOE ที่กว้างกว่านะครับ Sigil of Frost ก็คือบวก damage 5%อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเกิดไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ Frost ก็ได้ครับ แต่ความจริง Frost ราคาแพงมากนะ แพงกว่าไฟอีก ผมแนะนำให้ใส่ไฟดีกว่า โอเค เสร็จปุ๊บ Sigil ที่ผมจะแนะนำ ก็อันนี้ครับสำหรับใครที่เป็นสาย ตัวใครที่เล่น Warrior นะครับ แล้วก็เล่นเป็นสาย PVE นะครับ ที่ไม่เล่น PVP Sigil of Strength เป็น Sigil ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือเมื่อโจมตีติด Critical จะมีโอกาส 10%ได้ might นะครับ ฉะนั้นเราจะปั๊ม might ได้เร็วมาก สามารถปั๊ม might 25 stack ได้ภายในคนเดียวนะครับ โอเค มาดู rune ดีกว่า rune ที่ผมแนะนำ นะครับ ที่สามารถหาซื้อได้ ทั่วไปเลยก็มี Rune Hullbreak ครับ โอเค เดี๋ยวมาอ่านดีกว่าว่า Rune Hullbreak อะไรบ้างครับ ก็คือผลแรกก็คือบวก power 25 ครับ แล้วก็บวก might duration เปอร์เซ็นต์บวก power 50%เอ้ย 50 50 นะครับ แล้วก็ change when struck สังเกตนะครับ 25% change when struck ถ้าเกิดเห็นคำว่า change when struck เนี่ย คือมีโอกาสก็ต่อเมื่อ struck struck คืออะไร struck คือการที่เราถูกโจมตีระหว่างไล่ skill นะครับ การไล่ skill มันก็มีหลายรูปแบบ คือการโจมตีปกติจะมีหลอดเนี่ยนะครับ ไอ้หลอดตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเราโดนโจมตีระหว่างเนี้ย เราจะติดสถานะ struck นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะประมาณนี้นะครับ cooldown 5 วินาทีครับ ก็จะได้ Might เวลาเราติด struck นั่นเองครับ แล้วก็บวก power 100ครับ แล้วก็ ผลสุดท้ายผลที่ 6 ก็คือบวก might duration อีก 20%นะครับทำให้ แล้วก็มีลบ con ด้วยอีก 20%ทำให้ con อยู่กันนานอยู่แต่ตัวเรา น้อยลง 20%นะครับ ลดเวลาประมาณนั้น โอเค ต่อมาครับ Sigil of Melandru เอ้ย Rune of Melandru Melandru เนี่ยจะเป็นสายแบบสายถึกมากกว่าครับ พูดประมาณสายถึก จะเน้นเรื่องการลบ con นะครับ คือทำให้ con ที่ใส่ตัวเราเนี่ย มันน้อยลง แล้วก็ทำให้ผลของ stun เนี่ยอยู่กับเราน้อยลงด้วยนะครับ จะบวก toughness บวก VIT ประมาณนี้นะครับRune of Strength อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้เล่นแต่ว่าแม่งโคตรแพงเลย อันนี้ ทำงานเหมือนกับ Sigil of เอ้ย Rune Hobek ครับ แต่ว่าผลสุดท้ายคือเมื่อเราอยู่ใน might เนี่ย อยู่ในมี might อยู่ในตัวเราเราจะตีแรงขึ้น 5%ครับ ซีตัวเนี้ยไอ้ Rune of Strength เนี่ยเหมาะกับ Warrior นะ เพราะ Warrior เนี่ยมันปั๊ม might ติดตัวตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับโอเคต่อมาถูกๆก็จะมีโดแยกนะครับ โดแยกตัวนี้เมื่อใส่ครบ 6 อันจะได้รับผลเด้งเลือดนะครับ Sigil เอ้ย Rune of Eagle เนี่ยเมาชิบหายเลย Eagle ตัวนี้นะครับ เมื่อโจมตีใส่เลือดไอ้ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยจะตีแรงขึ้น 6%นะครับ ตัวนี้จะบวก Velocity แล้วก็บวก Precision นะครับ cri จะบ่อย cri จะแรง มีอะไรอีกหน้า Rune of the Pack ครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้หลายๆคนเล่นนะ ตัวนี้เล่นง่ายด้วย เพราะว่า บวก power บวก precision แล้วก็บวก swiftness duration นะครับ แล้วก็มี change when struck จะได้ might ได้ fury ได้ swiftness ด้วยทำให้เราเนี่ย ได้ วิ่งเร็วอะ่ะ แล้วก็มี cri มี power ด้วยครับ rune นี้โอเคมากสำหรับผม สำหรับใครที่เล่น Ranger นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Rune of Ranger เลย damage แรงโคตรๆนะครับ บวกเปอร์เซ็นต์ damage 7%เมื่อ active companion ก็คือเมื่อเรามีสัตว์เลี้ยงครับ ไอเนี้ย companion เมื่อเรามีสัตว์เลี้ยงจะทำให้เรา damage เพิ่มขึ้น 7%นั่นเองครับ โอเค ต่อไป rune ยอดฮิตของ Thief นะครับ คือ Scholar ครับ Scholar เนี่ยเป็น rune ที่ทำ damage ได้แรงมาก ก็คือเมื่อเราเลือดมากกว่า 90%เราจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 10%แล้วบวก power กับ velocity ครับ คือ Thief สาย backstab เนี่ยชอบมาก แต่ว่าประเด็นหลักๆคือห้ามให้เลือดเราโดน คือห้ามโดนตีเลย ไม่งั้น damage จะหายไป 10%นะครับ Traveler เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วงนี้ราคาตก แล้วผมก็ โชคดีมากที่มันตก เพราะมันเป็น rune หนึ่ง rune ที่โอเคมากสำหรับการใช้เปิด map นะครับ Traveler คือจะบวก move speed 25%ด้วย แล้วก็บวก all stat บวก stat ทุกอย่างนะครับในตัว แล้วก็มีบวก boon duration ด้วยที่ผมชอบมากๆ คือทำให้ boon อยู่ตัวเรานานขึ้น นะครับ นอกเหนือจากนี้ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคร่าวๆสำหรับ rune ที่ผมแนะนำให้ครับ ไม่น่าพลาดเลยนะ อ๋อใช่ใช่ใช่มีตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับ Sigil เอ้ย Rune of Orc ครับ Orc อยู่ไหนวะ เอ้รู้สึกใน PVP จะไม่มี rune นะ มันหายไปไหนเนาะ Rune of Orc ผมไม่รู้มันเอาออกไปยังครับ Rune of Orc คือ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บใน Trading นะครับ วิธีดูก็คือตามนี้เลย Weapon หรือ Armor ครับ ให้เรา search ไปที่ level 60 อย่างเดียวครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดิ Rune of Orc Superior Rune of นี่ครับ Rune of Orc ตัวนี้ บวก 4% damage ตัวนี้ก็โอเคสำหรับใครที่ไม่มีปัญญาที่แบบไปต่อ rune สูงๆนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ summon Rock Dog มาช่วยเราตีด้วยครับ แต่ cooldown นานเหลือเกินประมาณสัก 90 90 วิโคตรนานเลย แต่ rune นี้โอเคครับสำหรับใครที่ไม่มีต้นทุนไปต่อ rune แพงๆครับ rune นี้มันก้อนละ 92 silver Privateer นี่ก็โอเคนะจริงๆบางผมเล่นใน PVP Privateer นี่แม่งโคตรโกงเลย จริงๆถูกจนแม่งไม่รู้ถั่วออกยังเนี่ย อะ Superior Rune of Privateer ถูกเอาออก นั่งแต่ก่อนแม่ง rune โคตรโกงเลยจริงๆ โอเคครับต่อมาเนี่ยใช่นึกออกแล้ว Trooper ครับ Trooper เป็น rune ที่เหมาะสำหรับใครที่เล่น Guardian หรือ Warrior สายเช้ามาก เพราะว่าเวลาเราเช้าเนี่ยจะลบ con ด้วยหนึ่งครับ โอเคนะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ต้องมีพื้นฐานในเกมนี้หน่อยเนาะเพราะว่ามัน ต้องใช้ความเข้าใจในเรื่องภาษาภายในเกมที่ผมพูดเมื่อสักครู่ที่สูงพอสมควรเลย โอเคไม่น่ามีอะไรเนาะสำหรับ rune นะครับ ก็น่าจะแค่นี้เนาะ ส่วนเรื่อง sigil นี่ก็ต้องมีการปรับใช้ตามรูปแบบการเล่นของเรา คือการเลือก rune หรือ sigil มาใช้เนี่ยไม่ได้เลือกตามคลาสหรือว่าเลือกตามไอ อะไรวะ แล้วแต่สายนะครับ สมมุติผมเล่นสายปืนอย่างเงี้ยจะเลือก sigil สายปืนมาไม่ใช่นะครับ เล่น Ranger สายธนูมี sigil ไหนเหมาะครับไม่ใช่ คือเราต้องเลือกให้ถูกต้องว่าเราลักษณะการเล่นเราเป็นแบบไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเล่น Ranger ใช่ไหมแล้วผมเสือกไปเล่นสายตีใกล้ ซึ่งปัญหาของสายตีใกล้เนี่ยคือตัวมันไม่ถึก นะครับ ผมอาจจะต้องเซต ไอตัว rune เนี่ย เป็นสาย defensive หน่อยอาจจะใช้เมเลนดรูนะครับทำให้มีโดน condition น้อยลง โดน stun น้อยลง หรือในอีกทางหนึ่งคือผมใช้ amulet ที่ หนาขึ้นนะครับ ใช้ amulet ที่ตัวหนาขึ้น แต่สวนทางด้วยการใช้ ตัว rune ที่เป็นสาย offensive นะครับ อาจจะใช้ Rune Pack เพื่อเพิ่ม crit chance ของผม อาจจะใช้ Eagle บวก Velocity ก็ได้ หรือจะใช้ตัว ไอตัวนี้ที่ผมชอบมากเลยตัวไหนวะ อยู่ไหนวะ Experience เนี่ยตัวนี้ผมก็ชอบ เพราะมันจะเอาวิท ทำให้ผมเลือดเยอะขึ้นง่ายๆเองตัวนี้ คือลักษณะการเลือก rune เนี่ย มันก็เปลี่ยนรูปแบบการเล่นเราได้เยอะพอสมควรเลยนะ จริงๆ คือมันเหมือนแบบเป็นการปรับแต่งตัวละครให้ตัวละครเรามันเข้าตัวให้มัน เข้ามือเรามากขึ้น เหมือนสวมถุงมือเหมือนเป็นการสวมถุงมือให้เราเล่นนะครับ ถ้าเกิดเราสวมถุงมือผิดไซส์มันก็ไม่ถนัด มันเล่นได้แหละ แต่มันไม่ถนัด ถ้าเกิดคุณเลือกถูกปุ๊บ ก็คือสวมถุงมือถูกข้าง ถูกยี่ห้อ มันก็จะนุ่มสบาย และคุณก็จะเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ Sigil ก็เหมือนกัน โอเค ไม่น่ามีอะไรเนาะ ก็ พอแค่นี้กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ด้านล่างติดตามข่าวสารพวกเราแฟนเพจ Facebook SMOKEY BABA เช่นเคยครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ